มอนสเตอร์มาสเตอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Monster Master by Peat ครับ
วันนี้ทุกคนอยู่กับซอฟนะคะ แล้วก็พี่พีทค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแกะของเล่นใหม่ด้วยกันค่ะ
อ่าวันนี้ก็ที่จะแนะนำอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือช่องเราเนี่ยเพิ่งก็คือทำมานานแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้คือจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ ที่ที่เหมือนกับจะมีซอฟมาช่วย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา unbox ด้วยกัน แล้วก็รีวิวของต่างๆด้วยกันนะครับ โดยที่เริ่มของคลิปเนี้ยคืออันเนี้ยคือจะเป็นงานเรื่องเกี่ยวกับ Scale World อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ซอฟกับคนดูเข้าใจก่อนว่า
อืม ค่ะ
Scale World เนี่ยมันคืองานที่ตัวโปเกมอนทำมาเพื่อเพื่อออกแบบให้คนสะสมเนี่ยตรงตามสเกลจริงของของเล่นอ่ะสมมุติว่าเขาบอกว่าสเกลเนี้ยมันคือหนึ่งต่อยี่สิบถูกไหมครับหนึ่งต่อยี่สิบแปลว่าเนี่ยเราใช้ไม้สเกลอันเนี้ย
อืม
วัดอ่ะเดี๋ยวให้ซองลองถ่ายดู
เดี๋ยวซอฟถ่าย insert ให้นะคะ
ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเป็นหนึ่งต่อยี่สิบเนี่ยมันคือมันคืออันนี้ถูกไหมหนึ่งต่อยี่สิบเนี่ยระยะเนี้ยคือเมตรหนึ่ง
ค่ะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวเราลองเอาชุดเก่าดูก็ได้อ่ะสมมติว่าเนี่ยอันนี้คือชุดเก่าเนาะแต่ให้ซอฟถ่ายอันนี้นะฟึบอันนี้คือชุดเก่าที่เราแกะแล้วนะชุดนี้มันก็คือประมาณ
ค่ะ
พันสามร้อย คือได้ชุดเซตประมาณนี้คือจะเป็นเซตนี้กับตัวใหญ่แยกมาตัวหนึ่งแล้วก็มีคู่นี้แยกออกมานะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีละตัวอ่ะเดี๋ยวให้ดูเรื่องสเกลก่อนว่าเนี่ยถ้าเกิดหนึ่งต่อยี่สิบอันนี้ใช่ไหมตัวนี้ก็แปลว่าตัวนี้สูงทั้งหมดสี่สิบเซน
อืม
ขาถึงหัวนี่เห็นป่ะคือเมตรมาอยู่นี่นะ
เมตรอยู่นี่ อ่ะ
อ่าอ่ะอย่างถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบอาร์ตโมอย่างเงี้ยเนี่ยก็สูงเกือบสองเมตร
อ๋อ
เนี่ยอันนี้คือวัดตามนี้อันนี้คือหนึ่งต่อยี่สิบความหมายของมันอ่ะก็มาดูก่อนว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนี้กันเนาะเดี๋ยวให้ท็อปอันนี้มันคือกล่องนี้โปเกมอนเนี่ยมันมีภาค generation เนี่ยแบบไหลมาเรื่อยๆตั้งแต่หนึ่งถึงแปดแล้วถูกไหมอันเนี้ยคือ generation ที่สาม สามคือ Ruby Sapphire เนี่ยซึ่ง Ruby Sapphire มันคือภาคแรกที่พี่แบบเล่นในนี้เลย Game Boy
โอ้
แต่อันนี้คือเครื่องถอดไปแล้วนะคืออันเนี้ยคือตลับเกมอันเนี้ยแม่ซื้อให้ที่ญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็ตอนไปอ่ะไปซื้ออันนี้อันนี้ก็คือของ Ruby Sapphire แต่เป็น pinball
อืม
เพราะตอนนั้นเราเล่นแบบเกมหลักมาแล้วเนี่ยคือดูสภาพอันนี้คือคู่มือนะตัวแผ่นอยู่บนห้องนอนเอ่อก็คือมันคือยุคนี้พอยุคนี้เสร็จปุ๊บพอข้ามไปถึงแบบภาค Sun Moon อ่ะมันก็จะเป็นกลับมารีเมคใหม่เป็นภาค Omega Ruby อ่ะ Alpha Sapphire นี่อันนี้
ไหนคะ
อันนี้ Omega Ruby อันนี้ Alpha Sapphire คือตัวตัวการ์ดอนกับไคโอกาก็จะมีแบบร่างใหม่ขึ้นมามันเหมือนกับมีร่างใหม่ขึ้นมาเป็นแบบเป็นอีกฟอร์มนึงอ่ะก็คือตัวของคนเนี่ยในเนี้ยคนนี้กับคนเนี้ย
อืม
จะเป็นตัวละครของในเกมที่เป็น อ่าของ Omega Ruby กับ Alpha Sapphire แต่ที่เราจะมาแกะกันน่ะมันเป็นตัวละครของ Ruby Sapphire เป็นตัวละครเก่า อืม ซึ่งคนละตัวกัน ใช่ อ่าเดี๋ยวก็จะมาแนะนำในตัวหลักๆในนี้ก่อนแล้วกันนะ ในนี้คือตัวแรกเลยคือคิโมริ นี่ คิโมริคือตัวนี้
เนี่ย
คิโมริคือเป็นกิ้งก่า
อืม
พืชใช่ไหม ต่อมาคือจุปโต้จุปโต้นี่คือตัวนี้ เปลี่ยนร่างจากคิโมริมา แล้วต่อมาก็คือจูไคตัวนี้ตัวนี้จูไค
ตัวใหญ่เลย
อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแบบกิ้งก่า ตัวที่ซาโตชิเลี้ยง ตัวเนี้ยซาโตชิเลี้ยงมาที่แบบชอบคาบกิ่งไม้
อ๋อ
แก๊งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับดูเป็นจิ้งเหลนแหละ เป็นเหมือนกับพวกแบบปีนป่ายกับพวกใช้แบบคัตเตอร์ใบไม้มันจะเป็นแบบตามมือตามอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือ ก็เป็นตัวที่เร็ว หมายถึงว่าด้วย character มันคือตัวที่เร็วที่สุด อ่ะ ต่อมานะ เรียงตามเบอร์เลยนะ ถ้าเกิดตามเบอร์ปุ๊บตัวที่สี่คือตัวนี้ อาจจะโม่
เป็นไก่เหรอ
อาจจะโม่เป็นลูกเจี๊ยบไฟ เออ จะเป็นตระกูลไก่ทั้งหมด
อืม
ก็คือมีอาจาโม่ใช่ไหม เปลี่ยนร่างมาเป็นวาคาซาโม่ตัวนี้
อืม
นี่วาคาซาโม่ ต่อมาเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เลยบาจาโม่ บาจาโม่เนี่ยคือตัวนี้ ก็คือหลักๆแล้วอะตัวเนี้ยออกมาเยอะที่สุด หมายถึงว่าพอมีภาคใหม่ปุ๊บอะตอนนั้นภาคของ เอ็กซ์ วาย มั้ง อยู่ดีๆก็มีตัวเนี้ยมาตัวเดียว
อืม
ตัวอื่นไม่มานะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเหมือนกับหัวหน้าทีมงานอะพี่จำชื่อไม่ได้เขาเป็นแบบหัวหน้าแล้วเขาเขาชอบตัวนี้มากอะเขาก็เลยเอาตัวเนี้ย
อืม
เข้ามาใส่ในเกม เออ แค่นั้นเลย
อืม
แล้วก็เลยเป็นว่ากลายเป็นว่าต้องมารีเมคภาคนี้ เพราะว่าที่เอาตัวนี้เข้ามาใส่อ่ะ ตัวนี้ก็เลยมีร่างเมกาขึ้นมา เป็นแบบเป็นเมกาเมกาบาชาโมอ่ะ ไว้เดี๋ยวจะเอาให้ดู มีเรามีโมเดล ไม่ใช่โมเดลเป็น Scale World แต่เป็นโมเดลที่ไว้แบบเป็นจุดขยับอ่ะ ของ อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อ่ะ อันนั้นนะเดี๋ยวไว้เอามาให้ดู มีตัวนี้ตัวเดียว ตัวที่เหลือยังไม่มี
อ๋อ
ต่อมาตัวน้ำ อ่ะ เราพืชไฟไปแล้วนะ ต่อมาก็เป็นน้ำตัวนี้ ตัวนี้คือมิซึโกโร่ เป็นลูกออสแหละ
อืม
มิซึโกโร่ คืออย่างอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับ ส่วนใหญ่จะเป็นท่าประมาณพืชกับ dark อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นไฟกับต่อสู้
อืม
ตัวนี้จะเป็นน้ำกับดิน คือมิซึโกโร่ปุ๊บ ก็จะเป็นนูมาคลอตัวนี้
อืม
แล้วก็ต่อมาก็คือลากูลัส ลากูลัสตัวนี้ ลากูลัสคือแบบว่าใช้แผ่นดินไหวอะไรเงี้ย กับแบบน้ำที่เป็นโคลน อันนี้ก็สวยดี
อืม
อ่ะ ต่อมา ตัวนี้ อันนี้คือแบบหมาป่าแรกอะที่ไล่ด็อกเตอร์
อ๋อ
คือมันไล่ด็อกเตอร์มากัดด็อกเตอร์ใช่ไหม แล้วเราก็ไปเจอกระเป๋าด็อกเตอร์
อืม
แล้วก็เลือกมาตัวหนึ่งเพื่อมาสู้กับหมาช่วยด็อกเตอร์ ตัวนี้คือหมากับตัวนี้เป็นหมาของแก๊งตัวร้าย
อืม
หมาของแก๊งตัวร้ายพวกแก๊งแมกมากับอควา ภาคนี้มันจะมีแก๊งตัวร้ายสองสองเผ่า
อืม
อ่ะ อันนี้แต่ว่ามันมีร่างเปลี่ยนร่างนะพวกเยน่า แต่ว่าแบบยังไม่มี ไม่มีไม่ได้ทำมา ต่อมาตัวนี้ เอเนโกะ เอเนโกะเป็นแมว เป็นแมวจิ๋ว ตัวนี้เป็นแมวน่ารักมากเลย อันนี้ก็มีร่างเปลี่ยนร่างเหมือนกัน
อืมน่ารัก
แต่ว่ายังไม่ได้ทำมา
อืม
อ่า อ่ะตัวสุดท้ายที่ให้ดูคือ
อ่า ต่อไป
เอลูเรโด เอลูเรโดคือตัวนี้ คืออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีร่างเปลี่ยนร่างของมันอะอยู่ในในชุดนี้ในกล่องนี้
อืม
มันอยู่ในกล่องนี้
เดี๋ยวรอเปิดกันนะคะ
ใช่ กล่องที่เรากำลังจะเปิด อันนี้เป็นตัวผู้ไง มันเลยเปลี่ยนร่างเป็นตัวนี้ อันนี้คือร่างสาม อ่ะ โอเค ทำความเข้าใจกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง unbox ตัวกล่องนี้ดู
โอเค
อ่า ปึ๊บ อืม
ว้าว
อ่ะ มันก็จะมีเนี่ย รันเลขอยู่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก ซึ่งแต่ละกล่องอ่ะ มันบอกอยู่แล้วนะ ว่าข้างหน้ากล่อง ข้างในกล่องจะได้ตัวอะไร เห็นไหม
อืม
เนี่ย แต่ละกล่องมันจะบอกเลย ไอ้พวกนี้ไม่ ไม่ได้แรนดอม ไม่ได้เหมือนรีเมน คือเหมือนฟิกตัว แบบเป็นคน ไปตามร้านขายก็นี่ได้เลย เหมือนกับเลือกบอกเขาได้เลยว่าจะเอาตัวไหน
อืม
อ่ะ เราจะมาแกะกล่องที่หนึ่งก่อนเลย หนึ่งตัวนี้
อืม
อ่ะ จะแกะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแนะนำชื่อแล้วกันเนาะ
ได้อ่ะอันนี้คือเราแกะไปพร้อมกับคุณผู้ชมเลยนะคะ
เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ อ่ะ พยายามให้กล่องเป็นรอยน้อยที่สุดอะ เก็บกล่อง
อืม
รัว อ่ะ อันนี้เอามาแล้วเป็นนี่เลย
เฮ้ยทำไมจิ๋ว
สี่ตัวนี้ คือแก๊งนี้มันเป็นแก๊งตัวเล็กมากอยู่แล้วอะ
อ๋อ
อ่ะ มาเริ่ม เดี๋ยวนะ ตัวแรกเลยเนาะ ตัวนี้คือคิวโตะ เจ้านกเมฆ นี่
ซึ่งเขาก็ทำสเกลตามของจริงไหมคะ
ใช่ ตามของจริงเลย
อืม
ก็ใช้ไม้สเกลเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือทิวโตะ
ว้าว
ทิวโตะเป็นนกเมฆก็มีฐานรองมาให้ มันก็ต้องลองระวางแบบนี้
อืม เขามีฐานรองมาให้ทุกตัวเลยนะคะ
ใช่
อ่าไหนลอง
อ่ะ นี่ทิวโตะ
โอ้ยน่ารักมากตัวเล็กมาก
อ่ะ ต่อมา
ค่ะตัวต่อไป
ตัวนี้ โปวาลุน โปวาลุนตัวนี้คือ เราชอบเป็นพิเศษเลย ตัวนี้คือตัวโปรดเลย มีทุกทุกครั้งที่เล่น
อ๋อ
ตัวนี้มีความสามารถพิเศษนะ คือตัวนี้ไม่มีร่างที่มันจะเปลี่ยนร่างได้ แต่ตัวนี้เวลาแข่งเหมือนกับว่าเวลาต่อสู้อยู่อะ ถ้าสภาพอากาศเปลี่ยน
อืม
สภาพอากาศเปลี่ยนสมมุติว่าเป็นแดดออก ฝนตก แล้วก็ เอ๊ะ อีกอันหนึ่งคือ อ๋อ พายุหิมะ ฟอร์มตัวนี้จะเปลี่ยน
อืม
เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ อ่ะ
ไหนคะ
นี่คือสวิตสุดๆ อ่ะ ถ้าเกิดแดดออกจากโปรรุนนี่นะ ตัวนี้นะ จะเปลี่ยนร่างเป็นตัวนี้ นี่
โอ้
เป็นฟอร์มแสงแดด ถ้าฝนตก จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้
อืม
หยดน้ำ ถ้าหิมะตก จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ เป็นเหมือนพายุหิมะ
อืม
เออ มันก็เลยเป็นฟอร์ม แต่ว่าตัวตัวของของ Scale World ยังไม่ได้ทำฟอร์มพวกนี้มา อันนี้มันเป็นแบบ
อืม
อันนี้เป็นของแท้นะ จะเป็นตัวแยก ของแท้นี้ก็มีตัวโปวารุนเหมือนกัน โปวารุนตัวตัวใหญ่กว่านี้
อืม
อ่ะ ข้ามไปก่อน
เรียกได้ว่านะคะพี่พีเขามีทุกอย่างจริง
โอเค ต่อมาแกะต่อที่
ๆมาเลยค่ะ
ต่อจากโปรมาโปวารุนก็จะเป็น
เฮ้ยซอฟวางไม่ได้อะ
เดี๋ยวนะ
มันตัวเล็กมากเลย
เออ มันวางยากอะ คือพวกเนี้ย Scale World ที่ทำฐานมา คือต้องลงล็อกปึ๊บ
อ๋อต้องลงล็อกนะคะถึงจะตั้งได้เห็นไหม
เนี่ย นะลำบากเลยตัวจิ๋ว อ่ะ สอง ต่อไปสองตัวนี้ สองตัวนี้มาคู่กันเสมอ ก็คือ เออ อ่ะ เดี๋ยวบอกเรื่องโบวารุนก่อนเพราะว่า
คืออะไรอ่ะ อ่ะ
อย่างโบวารุนเนี่ย ที่เขาทำเป็นเรื่องธาตุ เอ้ย เป็นเรื่องแบบสภาพอากาศเพราะว่าภาค
อืม
Ruby Sapphire เน้นเรื่องสภาพอากาศ เพราะว่าเทพของมันคือการ์ดอนไคโอกา เวลาออกมาฝนจะตก
อืม
การ์ดอนออกมาแสงแดดจ้า ไคโอกาออกมาฝนตก เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคนี้เลยเน้นเรื่องสภาพอากาศ
อืม
กับภาคนี้อ้างอิงจากเกาะไอ้นี่ โอกินาวา คือโปเกมอนน่ะอ้างอิงตามแผนที่ประเทศนะ แผนที่ไอ้แผนที่ทั่วโลกอ่ะ
อืม
อย่างแบบภาคหนึ่งภาคสองอะไรก็อ้างอิงญี่ปุ่น
อืม
ภาคสามอิงญี่ปุ่นตอนใต้ คือโอกินาวา ภาคสี่อิงญี่ปุ่นตอนเหนือ คือฮอกไกโดอะไรเงี้ย
อืม
อันเนี้ยก็เลยต้องอิงเรื่องสภาพอากาศกับทะเล ก็เลยมีตัวเนี้ยดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ส่วนต่อมาตัว
อ่ะ
ที่มาคู่กันก็คือ Puzzle และ Minus Puzzle และ Minus ก็คือตรงตัวนะ Puzzle คือตัวนี้ Minus คือตัวนี้
อืม
Puzzle คือขั้วบวก Puzzle คือขั้วบวก เห็นไหมมันจะมีมันจะมีบวกอยู่ที่แก้มเนี่ย
ใช่
minus คือขั้วลบ
อืม
มันคือตรงตัวตามแบบภาษาอังกฤษเลย
มันก็เลยต้องมาคู่กันตลอด
ใช่ มันเป็นตัวที่คู่กัน แล้วเหมือนกับว่ามันบอกความสามารถ ability มันบอกอยู่ว่าแบบ ถ้ามันมีตัวที่เป็นแบบขั้วบวกขั้วลบอยู่ด้วยกันน่ะ มันจะเก่งขึ้น อ่า นี่เราก็ต้องเอาวางเข้าไป ลงล็อกเหมือนเดิม เห็นไหมต้องลงล็อกหาง
ไหน
เนี่ย มันต้องลงล็อกเป๊ะแบบนี้
นี่นะคะ งาน detail มาก
โอ้โหแล้วแบบดูดิ เทียบกับมือ
ๆอ่ะลองเทียบ
จิ๋วมากเลยนะ
ลองเอาไม้สเกลมาเทียบ
ปริว
นี่ค่ะ
ริวแน่ๆ อ่ะเดี๋ยววัดให้ดูว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอาแค่โปรวารุณแล้วกัน โปรรุนตัวแค่นี้เอง ยี่สิบเซน ประมาณยี่สิบเซน ไม่รวมไม่รวมงอน
อ๋อ
อืม แต่เทียบกับคนแต่ความจริงอะ scale world เนี่ย เอาคนมาเทียบคนเขาก็มีให้ไงเราก็เทียบกับคนไปเลย
อืม
ก็จะได้รู้ว่าแบบตัวนี้มันใหญ่ประมาณไหน แต่คนก็เป็นเด็กนะ อ่ะกล่องที่สอง
กล่องที่สอง
กล่องที่สองนี่มีก็มีสามตัวเหมือนกัน พอกล่องหลังๆมันจะเริ่มเป็นตัวใหญ่ละปึ๊บ เออ แล้วอย่าลืมว่าในนี้มันมีขนมด้วยเอาออกมา
อ้าวมีหนมด้วยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเก็บไว้ให้ไอด้า
อ่า
ไอด้า
<laughs>
เอาให้น้อง ก็เป็นหมากฝรั่ง จริงๆมันดูคล้ายๆ candy toy นะแต่ไม่ใช่
นี่หมากฝรั่งแบบนี้นะคะ แถมไว้ในทุกกล่องเลย
อ่ะ
มาค่ะ กล่องที่สองนะคะ
ต่อมา ตัวแรกเลย ลาลูโทส ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหายาก ในในในป่าแรกๆอ่ะ ตัวนี้จะแบบแต่เจอได้ในตอนแรกๆเลยนะ เห็นตาไหมตาอยู่ข้างใต้ มองไม่ค่อยไม่เห็นเลย
นี่ ตาแดงด้วยเหรอ
เออ สีชมพูชมพู น่ารัก ตัวนี้ตัวนี้ก็คือแบบ ตอนเล่นเกมภาคแรกๆ คือต้องรีบหา เพราะเก่ง
อืม
กับตัวนี้เอาไว้ synchronize นิสัยไง ถ้าเกิดนิสัยมัน มันมี ability ชื่อ synchronize ให้นิสัยมันแบบ สมมติว่าเป็นนิสัยที่เราเลือกไว้ แล้วเราไปเจอโปเกมอนป่า โปเกมอนนั้นจะมีนิสัยตรงกันกับตัวเนี้ย
อืม
แต่ต้องเป็นร่างร่างสามร่างนี้ร่างนี้ ร่างเนี้ย
ค่ะ
เออ อันนี้ก็คือลาลูโทสนะ ตัวนี้ตัวนี้
นี่ค่ะ
คนที่ใช้มันอ่ะ คนที่จับมันได้ คือตอนที่สอนปลาโปเกมอนคือตัวนี้คนนี้ไง เนี่ย คนนี้ฮะ
อ๋อกำลังจะถามแล้วว่าคนนี้เป็นใคร
เดี๋ยวนะแต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราไว้แปะชื่อไปให้แล้วกัน ลืมอยู่ดีอยู่ดีๆก็ลืม
ดึง
อ่า
ออกกล้องแล้วตื่นเต้น
ส่วนใหญ่เออพี่ไม่ค่อยสนคนเท่าไหร่ไง
อ๋อ
สนแต่โปเกมอน
อืม
ต่อมาตัวต่อไปเลยแล้วกัน ตัวนี้คือคิเลีย คิเลียคือตัวนี้เป็นเหมือนนักเต้นบัลเล่ต์
อืม
ดูก็รู้เลยว่ายืนตัวเองไม่ได้
<chuckles>
อ่า คิเลียนี่คือร่างพัฒนาของลารูโทสนะ ก็
แท่นวางก็เลยแบบว่าใหญ่มาก
ใช่แท่นวางมันดูเป็นแบบนี่มากเลย ก็คือวางเข้าไปในกระโปรงอย่างนี้เลย อ๋อ กระโปรงก็ฟิกเข้าไปอย่างนี้
โอ้
เออ ก็ดีนะ
อืม
อ่ะ วางไว้ใกล้กันแล้วกัน ชึบ และตัวต่อไปไม่เกี่ยวกับแก๊งนั้นเลย แต่เป็นตัวที่ฝังใจ คือตัวนี้ ฟีบาส
เป็นปลา
นี่ ปลา คืออันเนี้ยคอนเซปต์นี่เลย ลูกเป็ดขี้เหร่
อ๋อ
คือเปลี่ยนร่างทีอะ คือกลายเป็นตัวที่สวยเลย
อืม
คือในเรื่องโปเกมอนก็บอกว่าตัวนี้หายากมาก คือแบบเรียกว่าแบบเทรนเนอร์ทุกคนไปตกปลาเพื่อหาตัวนี้
อืม
พี่อะตอนเล่นภาค Ruby Sapphire กว่าจะหาตัวนี้ได้แบบ เป็นเดือนอะ
<chuckles>
เออ มันหายากมาก คือตกปลาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ ซึ่งแบบ rate rate ต่ำแบบ
อืม
ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เลย แต่เจอยากมากอะ กว่าจะได้ แล้วกว่าจะเปลี่ยนร่างได้อีก
อืม
เปลี่ยนร่างนี่คือต้องเชื่อง กับ กับหลังๆก็ได้เป็นแบบ เปลี่ยนร่างเพราะความสวยงาม หรือเปลี่ยนร่างเพราะใช้สเกล เหมือนกับเกล็ด เกล็ดสีรุ้งอะ
อืม
อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับความสวยงาม พอโตขึ้นมาสวย เดี๋ยวมีให้ดู ไอ้ตัวเนี้ยร่างเปลี่ยนร่างมา มากับคู่กับมิคุริ กล่อง กล่องนู้น
นี่นะคะ
เออ จะมาคู่กัน ร่างที่เปลี่ยนจากตัวเนี้ย
อืมเอออยากเห็นว่าสวยแล้วเป็นยังไง
ตัวนี้คือฟีบาส เออ ฟีบาสจะเปลี่ยนไปเป็นมิโลคารอส
อ่ะ
อ่ะ อันนี้ก็มีแท่นวาง เดี๋ยวนะ
แท่นวางแบบพอดีตัวได้เลย
ใช่ ปึ๊บ นี่มันต้องเข้าร่องนี้ จึ๊บ
นี่
อืม พวกนี้ยืนด้วยตัวเองไม่ค่อยได้
กล่องที่สองหมดแล้วนะคะ
กล่องที่สาม ปึ๊บ
อ่า
แกะก่อน อ่า ตัวนี้พันมาแล้วอย่างดี เก็บข้างใน และตัวนี้ก็คือเซอร์ไนท์ เซอร์ไนท์เนี่ย เป็นหนึ่งตัวที่แบบคนเล่นเยอะ ผู้หญิงชอบ
อ๋อ
และมีร่างเมกา
มันคือตัวนี้เหรอ
ใช่ ก็คือตัวนั้นเปลี่ยนร่างมา ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียเปลี่ยนร่างเป็นตัวนี้นะ งงไหม
อืมอ๋อเหรอ
เออ แต่ตัวนี้มันเหมือนตัวผู้หญิงไง อ๋อ เดี๋ยวนี้มีฐานให้ด้วยแหละ ฐานมันไม่ใช่ฐานที่เอาไว้วางนะ เป็นฐานแบบ กันฟอร์มมันเสียเฉย
อ๋อ
ผมต้องทิ้ง นี่ตัวไหน
อืมตัวนี้สูงมาก
อันตัวนี้ก็เกือบเท่าคนอ่ะ
อืมกระโปรงยาวมาก
เออ ขาเรียวๆเลย หลังๆมาโปเกมอนทำที่เป็นทรงเหมือนคนเยอะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกๆที่เหมือนคนนะ
อืม
เหมือนผู้หญิง นี่ เห็นเราก็จะมีตัวเนี้ย ตอนแรกอยู่ที่หัวเลื่อนมาที่หน้าอก แล้วแทงทะลุหลังมา อุ้ย
อ๋อ
เออ
เออเนาะมันคืออะไรคะตรงนั้น
ไม่ มันคือเป็นเหมือนกับเป็นดีไซน์เขาแหละ เป็นแบบเป็นเป็นหงอนๆอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นพลังจิต
อืม
เป็นธาตุพลังจิตเลย เออ กลางนี้ธาตุน้ำ นี้ธาตุน้ำ ตัวนี้ธาตุมังกร ไม่เหมือนเลยเนาะ
ไม่เหมือนเหมือนนก
มังกรนี้เป็นไฟฟ้า ตัวนี้ normal อ่ะ
อืม
แล้วต่อมากล่อง C
กล่องที่สี่แล้ว
คือร่างเป็นร่างของจากนี่
อ๋อ
จากเจ้า
น้องจะตัวใหญ่ขึ้นแล้ว
ตัวนี้มา จากตัวทิวโตะ ส่วนตัวนี้คือชิลลาทิส ชิลลาทิสก็คือนกเมฆ ส่วนใหญ่เขาเรียกเป็นนกเมฆมังกร อันนี้มีแบบ คนที่เป็น ลีกมังกร คือมันมีโปเกมอนลีก โปเกมอนลีกคือพวกแบบแชมเปี้ยนอะไรเงี้ย มีคนใช้ตัวนี้ ใช่นะ หูมันพับมาข้างหนึ่งแบบนี้เหรอ ใช่เหรอ หูมันต้องไปข้างหลังสิ
อ๋อ
นี่
อืม
เมื่อกี้หูมันโดนพับอะ เห็นไหมว่า
ต้องจัดใหม่
ใช่ มันต้องพิวๆไปข้างหลัง
อืม
ยากเลย
<chuckles>
ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวเราต้อง คือ คือพวกนี้เป็น plastic อ่อน มันก็ต้องแบบ ถ้าเกิดเราไม่ดูแลมันดีๆนะมันหัก
เหรอ
อืม มันไม่ใช่เรซินอะ
อืม
แต่อย่าไปดับตรงข้ามมันเยอะ เดี๋ยวมันหักจริงใช่ไหม
อืม
ปึ๊บ นี่เข้าฐาน แล้วก็วางข้างกับล่างเปลี่ยนร่าง อันนี้
นี่ใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้เลย
นี่คือร่างเป็นร่างมัน นะ เท่านี้ อ่า
อืม
โอเค อ่ะ ต่อมาเหลือแต่คนแล้ว ปึ๊บ นี่ตัวที่ห้า เราเรียกตามชื่อในเกมแล้วกัน ตัวนี้คือ Sapphire คือเรียกตาม การ์ตูนที่อ่าน ตามการ์ตูนที่อ่านคือตัวนี้ ซัฟไฟอ่า อันนี้อิงตามการ์ตูนแบบโปเกมอน special แล้วนะ special คือตัวนี้เป็นลูกของด็อกเตอร์
อืม
ช่วยพ่อทำวิจัย
อืม มีความเหมือนพ่ออยู่
อ่ะล็อกขา เข้าตรงนี้ อ่ะต่อมาคือตัวรูบี้ ตัวรูบี้นั้นคือลูกหัวหน้ายิม พ่อเป็นหัวหน้ายิม normal นะ อยากให้ทำพ่อมากเลย พ่อตัวแบบเท่เซนลี่อะ
อืม
เซนลี่คือเก่ง เก่งด้วย แต่เป็นหัวหน้ายิม ยิม normal เลี้ยงตัวไอ้นี่เช็คคิง เป็นเหมือนกับ
อืม
โปเกมอนนี่ โปเกมอนสล็อต โปเกมอนสล็อตยักษ์ อ่าล็อกขานี่บี้
นี่
อันนี้ไม่ใช่ผมนะ อันนี้คือหมวก ผมเขาว่าสีดำ
อ๋อ
อันนี้คือหมวกที่เป็นทรงขาวแบบนี้
เฮ้ยเหมือนผมเลยตอนแรกก็คิดว่าใช่
เออตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นผมในเกม
อืม
แต่ความจริงมันคือหมวก เห็นปะ เนี่ยดูที่จอเนี่ยตัวนี้คือสีดำ
อ๋อ ตอนแรกคิดว่าใส่ผ้าคาดผม
เออ
<chuckles>
เป็นหมวก เป็นหมวก ปึ๊บ อ่าครบ
อ่าวางรวมกันนะคะ
นี่
นี่
แต่ก็จะมีชุดหลังเนี่ย อ่า เห็นไหม เนี่ยเทียบให้ดูว่าตัวฮารุกะสองตัวนี้ เห็นปะ คนละไซส์เลย เป็นว่าคนนี้ดูแบบตัวใหญ่กว่านิดนึง
อ๋อ
ดูแบบอ้วนๆกว่า คนนี้จะแบบผอมๆ อย่าง อาจจะถือเทียบให้ดู นี่เห็นไหม
นี่นะคะ คนนี้ดูผอมกว่า อันนี้ดูเป็นการ์ตูนมากกว่า
อืม ใช่ อันนี้คือแบบใหม่ อันนี้คือแบบเก่า
อืม อันที่เราเพิ่งแกะดูแบบมีความเป็นคนจริงมากกว่า
อืม อ่ะ แล้วดู
อ่ะลองเทียบตัวผู้ชาย
ไม่ใช่ ตัวรูบี้ดู นี่ อ่ะ ต่างกันเยอะ คือโครงอ่ะ ตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะเลยเห็นป่ะ
ใช่
แล้วตัวนี้ก็ออกผอมๆ อ่า แล้วก็เนี่ย อ่ะ เราโปเกมอนก็ทีนี้ก็จะครบชุด ปึ๊บ
อืม
เห็นป่ะ สไนก็จะมีตัวนี้ ที่เป็นคู่ ตัวนี้คือตัว ตัวผู้ นี่คือตัวเมีย
อ๋อ
เดี๋ยวหยิบขึ้นมา
ไหนโชว์
นี่ตัวผู้นี่ตัวเมีย
ก็ชัดเจนเนอะ
อืม โอเค อ่ะวันนี้ก็ หมดแค่นี้แล้วกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ รวมเป็น ตัว Scale World ชุดของ Ruby Sapphire เนาะเป็นเป็นชุดรวมในกล่องรวมในชุดที่สอง กล่องแรกคือกล่องชุดนี้ อันนี้คือชุดที่สองนะครับ เดี๋ยว ไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราจะมา แกะกล่อง ตัวของมิคุริ กับไดโกะที่เป็นหัวหน้าลีกของภาคนี้แล้วกัน แล้วก็ตอนนี้การ์ดอนไคโอกาเรควาซ่าออกแล้ว เดี๋ยวก็ไว้เราจะมารีวิวทยอยรีวิวแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอผมกับซอฟก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากช่องตัว
ค่ะ
Monster Master by Peat ด้วยด้วยแล้วกันครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับครับ
วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ